เฮ้ยมันเห็นตัวนี้ไปล็อกตรงนั้นไงวะ เฮ้ย เฮ้ย เหวอเลยกู เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ ไม่ขอเพชร ไอพีแล้ววะ ตัวด้วย
ขึ้นไปสามตัวดีหนึ่งอะ เขาไปทางขวา
ยังมีตัวหนึ่งใช่เหรอวะที่รอดอะเสื้อตัว มีตัวนึงเหลือตัวนึงเสื้อขาวเสื้อขาว เสื้อขาวเสื้อขาว เจ็บเจ็บเจ็บ สวัสดีทุกคนนะครับผม เฮ้ยโป
โอ้โปโป
โปโป มันโปตัวเองชุบเพื่อนข้างบนได้ตัวเองชุบเพื่อนข้างบนได้ตัวนึง ชุบเพื่อนข้างบนได้ ชุบเพื่อนข้างบนได้แล้วตั้งไอ้ปั๊มยาไปก่อนนะอย่าเพิ่งลงมาชุบนะมันล็อกหัวนะ ลงมาชุบได้ปะไอ้เค เออ เฮ้ยเฮ้ยมันวาร์ปมาหาเลยเหรอ เฮ้ยมันวาร์ปมาหาเลยเหรอที่เรียกมันไม่อยู่ตรงนี้นี่ กวนตีนไอ้ส้นตีน โอ้โห เวน เกรียนจัด เฮ้ย เฮ้ย หัวแตก ขนาดโหนยิงแท่นยังเรียบร้อยอ่ะ ถูกกวนตีนไหมล่ะ เมื่อวานพอตีมแสนดีก็โดนยิงเกมอัตโตะด้วย เก่งอ่ะ เล่นปู เกินไป ตึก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 วิ่งลงมาเป็นแถวอะล้มเป็นแถวอ่ะ ดูมันก่อน โอเคดูมันก่อน กวนตีนจริงๆนะเล่นโปรอย่างกวนตีนอีกอะ ถ้าเป็นลูกใครลูกเต้าเหรอใครวะ ท็อป2ก็โปรพี่พีเอสอะไรอะ เกินไป เกลียดเขาละสิดูออก เกลียดเลยอะ กวนตีน มันโปรแล้วดู skill มันดิ skill แม่งมีครบอ่ะ WD นี่ Wisdom เหรอ น่าจะใช่ น่าจะแคนปลอม Wisdom ปลอม ออก เดี๋ยวตัวเองเขาดูก่อน พี่แหม่มอะไรวะ ต้องกวนตีนหน่อยเนี่ย อือหือ พี่มันลุกนั่งแล้วเปล่าแบบโอเค ลุกนั่งเหรอ ดูดิมันลุกนั่งแล้วเปล่า <coughs> มันเล็งรอเลยอ่ะเออ ปาโป แหมม แหมมนั่ง สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะโอ้โห ฝากวิวจะแข่งของจริงต้องพาเข้าทีมแบบนี้โอ้โห พาเข้าโดนตีนด้วยดิถ้าพาเข้าอะ ที่จริงมาเล่นกากนะเลยเล่นโปร ขอเทสด้วยเข้าไม่ทันคนนี้ไม่ได้โปรนะเขานักแข่งเก่าเก่ามาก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 ด้วย <laughs> แล้วมากมากเท่าไหร่มากหน้าโดนตีนด้วย ดูดิ ไปดูมันยิงนะ เพก stream ตอนไหนเพก stream นะครับน่าจะโปรชำนาญ อะไรโดดสูงๆวะ <coughs> หัวทุกปือหัวทุกเม็ดเก่งเกิน เล่นแล้วไม่ใช้ปืนชาร์จก็ดูดิ โอ้โห ขึ้นรถมันไม่ล็อกนะ เดี๋ยวดูแม่งวาร์ปขึ้นล็อกมันไม่ลดอ่ะไอ้ขึ้นล็อกไอ้ขึ้นรถมันไม่ล็อก มันเห็นตัวข้างล่างนั่นไง ว่าแล้ว เห็นตัวข้างล่างมันโดดใส่เลย เฮ้ยมันเห็นตัวนี้ไปล็อกตรงนั้นไงวะ เฮ้ย เฮ้ย เหวอเลยกู เฮ้ย เฮ้ย มีว้าไปยิงด้วย สะบัดเมาส์อย่างเวอร์อย่างเวอร์ โอ้โหเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยไม่โปรนะน่าจะไม่โปรเนี่ยฝีมือล้วนๆ ไอ้นี่มันของจริงนี่หว่า มันเห็นคนอีกแน่เลยดูละ ดูมัน warp ใส่ดูละดูมัน warp ใส่ มันทำยังไงวะ มึงว่ามัน warp ใส่ปะปุ๊บมันกด warp แน่นอนดูละ แต่ไอ้วอลลอมันกด warp หรือเปล่า นั่นไงกูว่าแล้ว นี่อ่ะหัวแตก กด warp ใส่อีกดูละ นี่ไง warp อีกแล้ว โอ้โห เกิน เกินไป <coughs>